รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เวลาแห่งความสุขของครอบครัวมักเกิดขึ้นบนโต๊ะอาหาร วันนี้รายการสำรับคนดัง พามาเปิดเมนูสำรับอาหาร สาวสวยอารมณ์ดี หนูอิมอิมก้าวมหัศาจันทร์วันนี้เธอควงคู่มากับคุณแม่ชโรชินี มาเปิดใจ เผยช่วงเวลาอันแสนอบอุ่น บนโต๊ะอาหาร กับเมนูแห่งความคิดถึงในวันวานจอผักกาดพร้อมย้อนความทรงจำในวัยเด็กกับวีรกรรมสุดแสบที่จะเล่าเรื่องราวผ่านสำรับอาหาร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
อ๋อสวัสดีค่ะ
ับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอ้ยหนูไม่มีตังค์ให้พี่ถือถ้วยอะไรมา
เมนูนี้ที่เอามาฝากนี่คือ
แกงผักกาดจอดังมากพี่คือถ้าใครไปเชียงใหม่ต้องกินแกงผักกาดจองั้นมาไม่ถึง
เหรอ
คือผักกาดจอที่ทำจากผักกวางตุ้งแต่ใช้ที่มันมีดอกเยอะๆไม่ต้องดองสดๆเลย
แต่ต้องไปดองก่อนใช่ไหม ไม่ต้องดองเลยสดเลยแล้วไปแกงนะ
แบบใช่
อ๋อ
แกงภาษาเหนือก็คือต้มอะพี่ก็เลยเป็นแกง
ครับ ครับผม
นั่นแหละค่ะ
คุณแม่ไปอยู่ทางเหนือเหรอถึงชอบทานอาหารแบบนี้
คือน้องอิมเกิดที่เชียงใหม่
อ๋อ
น้องอิมเกิดที่เชียงใหม่แต่คุณแม่ มาตั้งรกรากอยู่ที่เชียงใหม่
คุณแม่เป็นคนไทย
No no เนปาล
ไม่ใช่ อ๋อเป็นเนปาลใช่ไหมครับเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ลูกครึ่งไหมครับหรือว่าเป็น
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ระหว่างเนปาล
เนปาลกับเมียนมา
กับเมียนมา
ค่ะนั่นแหละก็เลยได้กินอาหารที่เป็นแบบอาหารเหนือ
อ๋อ
ซึ่งคุณแม่ก็ทำเมนูเป็นอย่างเดียวคืออะไรคะ
แกงจอค่ะ
อย่างเดียวอย่างเดียวเลยพี่
อันนี้เลยใช่ไหมอย่างเดียวเลยแกงฮังเล
อย่างเดียว
ไม่
แกงโฮะไม่
ไม่แกง
ได้ไม่ได้เลยแล้วทำอร่อยมาก
ได้ อ่า
เป็นเรื่องนี้เรื่องเดียว
แล้วหนูกินแบบที่ที่อื่นนะอย่างกินที่กรุงเทพไม่ได้เลยรสชาติคือแบบของมามีอร่อยจริงๆเออจริงๆนะคือรสชาติแบบ
ครับ ครับ ไม่เหมือนคุณแม่นะ อ่าไม่เหมือนรสมือคุณแม่
เอออร่อยจริง
ไม่ใช่แค่ทำแกงผักกาดจออร่อยอย่างเดียวนะคุณแม่นี่นะครับเป็นคนที่มี
เซน
ญาณวิเศษมี sense มี
มีเซน
ค่ะ
sixth sense มีความสามารถพิเศษแล้วกันนะครับผม
อ่ะ อ่า
คือสัมผัสมาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ
ครับ
อืม
และที่สำคัญไปกว่านั้นครับชื่อของน้องอิมเนี่ย ตอนเด็กที่เรียกอิมเนี่ย
อ๋อคือเท่านั้นก็มีรูปปั้น
มาจาก
ตอนนั้นไม่รู้จักว่าเป็นแม่กวนอิม
อืม
อ๋อเป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมครับ
ไม่รู้จัก ค่ะทีนี้ก็เลยไปขอบอกว่าเทวดาเจ้าคะทำยังไงดีอะอยากได้ลูกเป็นผู้หญิงให้มาเป็นคู่ของลูกชาย
ครับผม
ทีนี้อีกไม่นานก็มีท้องไงท้องได้ประมาณ2 เดือนกว่านะแล้วเลือดมันก็ตกอะ
ครับ
ตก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 
อยู่ในถ้ำอันนี้คืออยู่ในถ้ำอยู่นะพี่นะ
ค่ะตกตลอด
อ๋อเหรอเดี๋ยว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 ทำไมไปอยู่ในถ้ำครับคุณแม่
คือมัมมี่อยู่ในถ้ำ
เพราะว่าเลือดตกไงหมอบอกว่าลูกอิมตายแล้ว
จ้ะ
อ่า
แล้วทีนี้แม่กวนอิมก็บอกไม่ตายแล้วทำยังไงต้องไปภาวนาไงคะ
ภาวนา
ไปปฏิบัติธรรม
อ่า
ด้วยความที่คุณแม่ สามารถติดต่อกับเทพได้ใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ก็เจ้าแม่กวนอิม
ค่ะพระแม่กวนอิมทีนี้หมอบอกไม่ได้มันตายจริงๆเขาเละแล้วอะไรเงี้ยไม่
เจ้าแม่กวนอิมบอกว่า อ๋อ
คุณหมอบอกให้เอา
ตาย
หมายถึงในท้อง
ออก
ให้เอาออกให
อะนะ
อ่ะ
คือ้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคุณหมอบอกว่าต้อง
ตาย
ก็เลยไปอยู่ในถ้ำตลอดแล้วก็ทานมัสวิรัติได้เทศเรือนครึ่ง
ไปภาวนา ครับ
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะลูกอิมคงดิ้นลูกอิมดิ้นได้แล้วตรวจรู้ว่าโอเคเจริญขึ้นครบทุกอย่าง
ครับ ครับ
งี้เอาออกเลยคุณหมอก็ใส่น้ำเกลือ
ครับ
แล้วก็ใส่ยาใต้ลิ้นแล้วลูกอิมก็ไหลออกมาค่ะ
อ๋อเหรอซึ่งเดี๋ยวก่อนนะจริงๆแล้วอายุครรภ์จริงๆต้อง9
ค่ะ
9 เดือน
เดือน
ใช่อิมได้ 7 เดือนครึ่ง
ก็ว่าทำไมสมองเป็นอย่างนี้
ฮะ
ออกก่อนกำหนดนี่เองไหลออกมาบลึบลึบ
ฮะ
<chuckles> ทีนี้ตอนคลอดออกมาอีกลูกอิมร้องมากๆเลยร้องร้องจนสะดือเท่านี้อะ
ครับ อ๋อ
คือสะดือหนูบวมออกมาอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ตัวสะดือหนูเองหรือสะดือคุณแม่
สะดือของลูกอิม
สะดือหนูร้องร้องให้จนลมมันเข้าท้องเขาร้อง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 ไม่หยุดจนเด็กสะดือมันจุ่นขึ้นมาเลยอ่ะ
ร้องร้องทีนี้ ก็เลยบอกเอ๊ะเป็นลูกของพระแม่กวนอิมตั้งชื่อลูกอิมเงี้ยค่ะ
อ๋อถึงตั้งชื่อเป็นที่
ก็เลยหยุดร้องไห้
อ๋อเหรอแล้วก็ยุบสะดือก็ยุบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็หายเป็นปกติ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนเด็กๆเนี้ยซนไหม
ซนมากๆคือตอนนั้นไปเข้าโรงเรียนอนุบาลนะคะทีนี้ลูกอิมเขาจะมีหยานตั้งแต่เด็กละ
เหรอ อ๋อมีเหมือนกัน
ค่ะไปโรงเรียนลูกอิมจะตบมือเงี้ย
เออ
ตบมือคุณครูแต่ละโลในห้องตบแล้วก็แบมือหมา
เออ
ทีนี้บอกอุ้ยเนี่ยวันนี้ครูอ้อยทะเลาะกับสามีมายังรุนแรงเลยอะไรเงี้
เนี่ยหนูจะได้
อ๋อเหรอ
ยค่ะ
แต่หนูไม่รู้นะว่าหนูเป็นเด็กอยู่
ใช่เพราะแต่คุณครูมาเล่าให้คุณแม่
เล่าให้คุณ
ค่ะค่ะ
ฟัง
แม่
ว่าเธอเนี่ยไปทักคุณครูเขาว่า
ทีนี้
ใช่แล้วคุณครูเขาบอกว่ารู้ได้ยังไงอะไรอย่าง
เพิ่งทะเลาะกับสามีมา
ค่ะ
นี้ไง
ก็เลยคราวนี้ก็เลยดังครูทุกห้องก็เลยมาขออิมดูหมอทุกวันนะตอนเช้าอ่ะค่ะ
เหรอ แล้วเนี่ยเริ่มเข้าวงการได้ยังไงจ๊ะ
ในยุคหนูเนี่ยถ้าใครมีเมื่อก่อนเป็นแพ็คลิงก์เพจเจอร์
อ่ะเพจเจอร์
ใครมีก็ถือว่าเท่แล้วแต่ถ้าใครมีมือถืออ้อโอ้ยมีการประกวดหนึ่ง
เท่แล้ว อืม
อยู่ดีบอกว่าถ้าได้มาได้ 10,000 บาท
อืม
พี่ย้อนไปในสมัยนู้นเนี่ย 10,000 บาทเยอะมาก
เยอะมาก
และคนตอนนั้นที่เขาประกวดเนี่ยก็จะมีแบบฟ้อนดาบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโชว์แสดงความสามารถ
ลำเทียน แล้วหนูคนลำไม่ได้เลยพี่ดูมือหนูแข็งหนูลำไม่ได้หนูก็
ทำอะไร ใช่ครับ
อะไรดีนะความสามารถพิเศษอะไรอะไรอะไรดีเต้น
ทำอะไรดี เออ เต้น
แล้วหนูก็เต้นไปเรื่อย
เต้นอะไรก็ไม่รู้
หนูเปิดเพลงหนูจำได้เลยฮัลเล่ฮัลเล่ฮัลเล่ go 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 ฮัลเล่ฮัลเล่ฮัลเล่อะสมัยก่อนอะหนูก็เต้นเต้นเต้นไปเรื่อยพอประกาศปุ๊บ
เออ เออ
เพื่อนๆที่ประกวดก็แบบไม่ได้แน่นอนดูอะไรอะ
อืมเพราะว่าเราแบบ ออกมารุ่นแนวรั่วนะ
ดูเป็นตั๊กแตนเต้นอะไรก็ไม่รู้อะอยู่ดีประกาศมาว่าหนูได้และหนูก็ได้เงินมา
<laughs> อืม
10,000 บาท
อืม
เสร็จปุ๊บหนูก็ไปซื้อมือถือ
เออ
ทีนี้มันพอเข้ารอบแล้วใช่ไหมพี่
จ้ะ
เขาจะต้องเอาคนที่ได้ที่1ที่2ที่3เนี่ยมาแข่งที่กรุงเทพ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนิดนึงณวันนั้นคุณแม่เห็นไหม
ที่ คุณแม่เชียร์คุณแม่คอยให้กำลังใจ
อ๋
ค่ะ
หนูจะบอกแม่ว่าแบบนี้หนูจะประกวดนะอะไรอย่างเงี้ย
อ แล้วคุณแม่ไปดูป่ะเปล่า
ไม่ได้ไปแต่
ไม่ได้ไป
แม่
สวดมนต์ให้
สวดมนต์ให
สวดมนต์ว่าขอให้ลูกชนะอะไรอย่างนี้
้ อืมครับ
เสร็จปุ๊บที่1ที่ 2 3 เนี่ยต้องมากรุงเทพทีเนี้ยเงินรางวัลจะได้
ไปประกวดที่กรุงเทพอืม
50,000 บาทละโอ้โห
ห้าเท่าห้าเท่าอ่ะ
คุณผู้ชมเอ้ยหนูก็เลยเชียงใหม่เวสป้าถ้าใครขี่เวสป้าเนี่ยโอ้โหพี่เท่ที่สุด
เท่เท่ก็นึกถึงเป็นแรงบันดาลใจเราอ่า
ประกวดชนะหนูจำได้เลยพี่วิลลี่แมคอินทอชเป็นคนสัมภาษณ์หนูแล้วหนูก็เจอตัวจริงคนอะไรหล่อมากเลยโอ้โหได้สัมผัสแบบใกล้ๆเลยอะไรเงี้ยปั๊บชนะแล้วหนูก็ได้เวสป้า
จ้ะ หล่อมากนะ ได้ที่หนึ่งเลย
ได้ที่สอง
ได้เงินได้ที่สองอ๋อได้ที่สองไปซื้อเวสป้า
ใช่ได้เงิน 50,000เวสป้าพอเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ถึง 2-3 เดือน
จ้ะ
ก็มีละครเรียกหนูเข้าไปให้เล่นละคร
อ๋อก็คือว่าถือว่าเป็นประตูนะเป็นประตูสู่วงการบันเทิงโดยการประกวดเนี่ยเป็นละครด้วยนะครับแล้วก็ภาพยนตร์พิธีกร
ใช่ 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 นี่
เต็มไปหมดเลย
ยังพูดไม่จบที่สำคัญสวยมาก
ใช่ครับสวยมากนะรั่วมากด้วย คุณแม่เคยดูผลงานของน้องอิมเยอะไหมครับ
ค่ะ
เยอะชอบ
ดูทุกเรื่อง
ทุกอันเลยทุกเรื่องเลยเนาะชอบอันไหนที่สุด
ค่ะ ชอบทุกเรื่องเลยค่ะ
ชอบทุกเรื่องเลยเหรอครับ
ค่ะ
รักลูกอ่ะ
อ๋อ คุณผู้ชมครับแม่ลูกคู่นี้มีอะไรที่เราน่าติดตามอีกเยอะเลยเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมเขาจะมาเล่าผ่านสำรับอาหารให้เราได้ฟังกันพักสักครู่ครับ
ช่วงหน้าพี่ปังขอชวนสองแม่ลูกมาเข้าครัว ปรุงรสเติมรักกับเมนูแกงส้มเต้าหู้ผักรวม เมนูสุขภาพที่พี่ปังนำเสนอ น้ำแกงรสจัดจ้าน ผสมผสานกับผักหลากหลายชนิด รสชาติจะถูกปากสองแม่ลูกคู่นี้ขนาดไหน อดใจรอสักครู่ครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาแห่งความสุขความอบอุ่นของครอบครัว ช่วงเวลาแห่งการรังสรรค์เมนูรสเลิศและเมนูที่พี่ปังเตรียมมาทำในวันนี้ แกงส้มเต้าหู้ผักรวม รสชาติความอร่อย จะถูกปากแม่ลูกคู่นี้ขนาดไหน ไปติดตามชมกันเลยครับ
ว้าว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 
นี่และนี่นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคนดังวันนี้นะครับผมเมนูพิเศษซึ่งเดี๋ยวจะมาทำด้วยกันเนี่ย
ดีเลยแบบนี้ทำกับน้องอิมด้วย
เป็นแกงส้มผักรวม
แน่
ปกติทำกับข้าวไหม
หนูเป็นคนทำกับข้าวเก่งมาก
จริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริงทำได้หมดอาหารอิตาเลียนอาหารจีนอาหารไทยได้หมดแต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่า
จริงเหรอ อ๋อแต่ทำได้
ทำได้
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาช่วยกันทำนะครับผมส่วนผสมง่ายๆเลยนะครับผมนี่กับผักนี่ถั่วฝักยาวแครอทเต้าหู
มีอะไร ถั่วฝักยาวแครอทเต้าหู้
้
ผักกาดขาว
ใส่เต้าหู้ด้วยฮะ
แล้วก็ดอกกระหล่ำอันนี้คืออะไรพี่
ดอกกระหล่ำ นี่คือน้ำแกงส้มพร้อมปรุงครับของรอยไทย
เฮ้ย
ต้องบอกว่าง่ายมาก
ไม่ต้องมาตรงมาตำพริกไม่ต้องอะไรแล้ว
ไม่ต้องเลยพร้อมปรุงได้เลยครับผม
อุ้ยเจ๋งมากเขาก็ยุคสมัยนี้เลยชอบเลยอย่างเงี้ยยังไงพี่ทำอ่ะ
เจ๋งมาก นะ ก็เอาผักใส่ได้เลยครับผมนี่
ใส่ผักไม่ใช่
ถีบเลยแล้วกันครับพี่ว่า เติมน้ำหน่อยนะขอเติมน้ำหน่อยครับ
เติมน้ำซุปน้องอิมชอบซดน้ำซุป
ดมดมดม
เลิศไหม
หอมหอมเธอดมสิ
อยากเจอเจ้าของจังเลยเนี่ย ที่สุดเลย
เจ้าของรอยไทยนะ
คิดได้ยังไงอะมันเข้ากับยุคสมัยนี้มากเลย
โอ้โหเบาๆ
ค่ะ เบาๆหน่อยไหมลูก
แม่บอกเบาๆลูกเบาๆลูก
รอสุกแค่นี้เลย
จ้าง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับเนี่ยถ้าเรามี
ง่ายๆ
รอยไทยนะสบายสบายง่ายมาก
ดีนะ นะกินหอมแล้วกินหอมแล้ว
โอ้นี่เริ่มแล้ว โอ้ยสุกแล้วครับคุณผู้ชมครับแกงส้มผักรวมเต้าหู้นะครับผม
เดี๋ยวตักแล้วไปตั้งกินที่โต๊ะ
ได้เลยครับผมเดี๋ยวไปชิมกันครับ
นะ โอเคค่ะ ไป
อร่อยมากๆเลย
อร่อยนะครับ
อร่อยเลยใช่ไหม มีพูดน้ำลายอิ่มไหลแล้วเนี่ย
<chuckles> อร่อยนะคะ
ครับอร่อยครับ
ทำง่ายด้วยเนาะมันมีเนาะ
อร่อยมากๆเลยใช่
ใช้ได้นะ
จี๊ดๆเลย
ใช้ได้นะ
รสเลย
ไม่ธรรมดารอยไทยนะครับรอย
มีเมนูเยอะแยะมากมายเลยพี่คืออะไรยังไงเนี่ย
นี่เลยต้องถามอิมนั่นแหละครับเมนูแรกครับคุณผู้ชมครับเป็นมักกะโรนีผัด
ไก่ค่ะ
ไก่นะครับ
ย้อนไปตอนสมัยเป็นเด็กเนี่ยค่ะ
จ้ะ
หนูชอบไปว่ายน้ำ
จ้ะ
แล้วมัมมี่ก็จะไปแบบดูหนูตลอดเลยคอยดูลูกสาวอย่างนี้
อ๋อ
ค่ะ
เป็นอะไรไม่รู้ชอบกินมักกะโรนีที่สระว่ายน้ำทีนี้เราเป็นคนกินเก่งน่ะน้องอิมเป็นคนกินเก่งกินเบิ้ลเยอะๆๆเสร็จปุ๊บก็ถึงเวลาไปเรียนว่ายน้ำนะ
จ้ะ จ้ะ
ทีนี้ด้วยความที่เรากิน2จานอะไรเงี้ยพอกินเยอะโอ้ว่ายน้ำโชว์พาวเลยโหเซียนว่ายน้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
กินเยอะไปหน่อย ว่าอย่าเลย
ไปแปะ master คืออาจารย์อะ
จ้ะ
ปึ้ง เฮ้อ มักกะโรนีกระทบกับน้ำที่เป็นคลื่นบางๆบับบับกระทบอก master
ง่ายๆครับคุณผู้ชมครับอ้วกแตกนะครับ <laughs> กินเข้าไปเยอะ
สดๆอ่ะเพิ่งกินเมื่อกี้นี่เองแล้วก็
เป็นคลื่นมักกะโรนีนะครับ
ใช่แต่เพื่อนๆหนูก็ไอ้ไอ้ไอ้มักกะโรนีมักกะโรนีเพื่อนเด็กๆก็
ลอยเต็มเลยนะ
ใช่แบบตะเกียกตะกายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มีรอยบ้างจมบ้าง ทุกคนขึ้นกันหมดเลย
ขึ้นขอบสระ
คุณแม่อยู่ไหมวันนั้นคุณแม่อยู่ด้วยไหมคะ
เราอยู่ในห้องคอย
อ๋อคอยอีกที่หนึ่ง
เขาจะมีห้องคอยอะไร
ค่ะ
ของผู้ปกครองนั่งคอยอย่างนี้นะครับ
อย่างเงี้ย ใช่
ค่ะ
อ๋อเมนูนี้ไม่ธรรมดามักกะโรนีผัดไก่นะ
ใช่
มาถึงเมนูนี้ครับนี่เป็นลูกชิ้น
โอ้ อันนี้เด็ดเลยพี่อันนี้หนูเรียนโรงเรียนในเมืองแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ย
ในเชียงใหม่ในเชียงใหม่
ในเชียงใหม่เลยโรงเรียน
อายุเท่าไหร่
อ๋ออย่างนั้นม.4 เฮลซ่ามากด้วยแบบเหมือนวัยรุ่นอะไรอ่ะโดดเรียนบ้างไปเล่นเกมเคาน์เตอร์สมัยรุ่นหนูเกมเคาน์เตอร์เนี่ย
นี่เป็นสาวแล้ว อ๋อ
คนเด็กก็ฮิตเล่นแล้วอาจารย์ก็เหมือนว่า เห็นว่าเราโดดเรียนบ่อยโดนเรียกผู้ปกครองอินไม่กล้าบอกอันนี้มันมีไม่รู้นะอันนี้คือเปิดเนี่ยให้คุณผู้ชม
จริงเหรอ ไม่เป็นไรบอกได้
ไปเลยอะไรอย่างนี้
มามีจะได้รู้พร้อมๆคุณผู้ชมเลยวันนี้พร้อมผมด้วยแม่
มันมีกำหมัด มันมีกำหมัดละ แล้วก็เกรงใจแม่อย่างเงี้ยนะว่ามันมีแบบเสียใจอะไรเงี้ยก็เลย
จ้ะ
เอาเงินค่าขนมเราเก็บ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 มาแล้วก็ไปจ้างคนขายลูกชิ้น
ที่บ้าน
200 บาทเป็นพ่
ให้เป็นพ่อหน่อยเป็นผู้ปกครองให้หน่อย
อใช่ acting แรงมากพี่เขาเป็นนักแสดงได้เลยอะมาถึงใส่หลังอิม
เหมือนเลย คุณพ่อลูกชิ้นคุณพ่อลูกชิ้น
คุณพ่อลูกชิ้นใส่หลังอิมนั่งบึกเลยอะ
นี่
ทำไมทำอย่างนี้
นี่
พ่อส่งเสียลูกมาเรียนโอ้โหมาแรงเว้ยเกือบรับไม่ทันแล้วก็
นี่ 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 เดี๋ยวก่อนแล้วอาจารย์จำหน้าไม่ได้คน
ค่ะ อาจารย์
ไอ้นี่มันใคร
เปลี่ยนเสื้อเพราะทุกทีคนขายลูกชิ้นเขาต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็หมวกเพราะเขาร้อนต้องเข็นทั้งวันอะไรเงี้ยวันนั้นใส่เสื้อยีนเกงอะไรเงี้ย 200พี่โอ้โหเยอะนะพี่แล้วตอนหลังเวลาหนูเดินออกนอกเรียน
อ๋อดูเนียนเนียน กันร้อนกันร้อน เนาะ เย็น
เอาอีกไหมเป็นพ่ออีกไหมเหมือนว่าได้เงิน200ขออีกรอบหนึ่งอะไร
เกิดเขาบอกไปบอกเพื่อนได้นะใครมีแบบนี้เดี๋ยวรับจ้างเป็นพ่ออีก
acting ชนะมากเลยนี่ก็เป็นเรื่องราวของลูกชิ้นเนี่ยแหละพี่แต่ไม่รู้ตอนปัจจุบันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะตอนนั้นมันย้อน
อ๋อลูกชิ้นหมูทองสุก อ๋
แต่ถ้าเป็น
ไปนาน
อ
แบบนี้คงไม่ทำหรอกเพราะไม่เคยตีลูก
ไม่เคยตีหนูเลยแต่เกิดมา
อ๋อครับครับไม่เคยตีด้วย
ไม่เคยตีไม่เคยด่า
และนี่แหละครับไข่ปิ้งนี่ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งไข่ปิ้งอันนี้เรื่องราวนี้แบบนี้ต้องเป็นแบบนี้เลย
มีดาราคนหนึ่งเขาดวงไม่ค่อยดีเลยเอาไก่มาถวาย
ครับ
มีดาราเขาไปดูดวงที่มามี
ไก่
แล้วไก่มาถวายอ่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ทีนี้เป็นมันมีไข่อ่ะ
เป็นไก่ไข่
อ๋อไก่ไข่จ้า
ไข่ละแล้วทีนี้
มันเอาทุกวันเลยพี่
อ๋อ
ก็อาจารย์พระนี่เขาบอกว่าแม่เจ้าอย่าทานไข่นะถ้าทานแล้วจะอันตราย
ครับ อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็ลูกอิมไปขโมยมา
ครับ
น้องอิมเป็นเด็กเห็นโอ้ไข่เต็มเลยเฮ้ย
ค่ะแล้วลูกอิมก็ขโมยไปแล้วก็ว่าเอ๊ะขโมยไปไหนทีนี้บังเอิญแบบนี้ก็
ใช่
ครับ
อยากกินด้วย ก็เอามาทำต้ม ยังไม่ทันได้ทานเลยอ่ะเชื่อไหมคะ
ครับ ครับ
ไข่คลอดลูกตายอ่ะเกิดนี่เรื่องจริง
คลอดลูกแล้วคาตาย
เออใช่ใช่
อ๋
นี่เรื่อง
อันนี้
อแล้วก็ได้ยินเสียงร้อง
จริงนะ ค่ะ
ใช่
ก็เลยไม่กล้าทานเลยใช่
ดิ้น
อ่า
ไหม นี่เมนูต่อมาแล้วครับคุณผู้ชมครับเป็นปลานึ่งกับน้ำพริกผักจิ้มนะ
ปลานึ่ง ใช
ค่ะเขาทานมัสวิรัติ
่
อ๋อทานมังสวิรัตินะครับ
ทานมัสวิรัติค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ทานมากี่ปีครับมังสวิรัติ
โอ้ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
ตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่
ค่ะ
อืม
เกิดเลย
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
จนขาดสารอาหารพี่
อ๋อ
ค่ะไม่เคยทานเนื้อสัตว์เลยน้ำปลาก็ไม่ได้ค่ะ
ครับครับ
คือที่มีปลา มีอะไรขึ้นมาเนี่ยคือตอนแรกเขากินแล้วเขาก็อ้วกคือเหมือนกินเจมาตลอดทั้งชีวิตพอได้กลิ่นสัตว์มันจะเหม็น
อ่า ไข่ก็ไม่ทานหรือว่าทานตอนแรก
ไม่ทานเลยค่ะ
ไม่ทานไม่อะไร
ไม่ทานเลย
พอดีตอนหลังคุณหมอบอกว่าขาดสาร
เลย ขาด
ขาด
อาหาร
สารอาหาร
สารอาหารซึ่งคือโปรตีนนั่นเองเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะเคย
น่าจะโปรตีนนั่นเอง
ก็เลย
ให้ทานปลาได้
ทานปลา
ทานปลา
ปลา
นะครับ
ฝึกกินปลา
แต่นานๆที
อ๋อ
ใช่
50 กว่าปี
ใช่
ค่ะ
ไม่ทานเนื้อสัตว์เลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็กินมะละกอพี่จนหมอบอกให้เบรกอ่ะ
ครับ อ่า
กินมะละกอกับข้าวสวยอ่ะ
อ่า
กินจนตัวเหลืองเล็บเหลืองเหลืองเหลืองจริงๆหนูว่าโอ้ยไม่เหลืองน่ากลัว
ทาน
อ่าฮะ
จน
มะละกอทาน
กินกับข้าวสวยอ่ะ
แตงโม
ครับ
มะละกอแตงโม
ครับ
กล้วยน้ำว้านี่
ครับผม
ค่ะ
ของโปรดเลย
จนผิวเหลืองจ๋อยเลย
อ๋อกล้วยน้ำว้า
กิน
ไง
เออ
กับข้าว
ครับต่อมานี่ครับผม
อีกอันหนึ่ง ส้ม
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 ของโปรดคุณแม่เลยค่ะกินส้มตลอด
นี่ ของโปรดแต่ ชอบมากๆแต่ลูกอิมไม่ชอบ
แล้วไม่เธอไม่ชอบกินส้มเหรอ
คือมามีชอบกินส้มแล้วมีก็ชอบป้อนเราตลอดว่าเนี่ยลูกกินแล้วจะผิว
อ่า
ผิวสวยผิว
สวยจะผิวสวย
เออนี่ไง
สวย
นะ
นี่ไงผลจากการกินส้มมาเยอะๆนี่
แล้วเรารู้สึกว่าเราโดนให้กินแต่เด็กแล้วก็เลยพอโตขึ้นหนูไม่แตะส้มเลยนะ
อ๋อเหรอเพราะทานมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
กลายเป็นแบบ
คันคันคัน
กลาย ง่าย
คั้นน้ำส้มนะครับ
กลายเป็นเหม็นยางเปลือกส้มอ่ะแต่ชอบสี
อ๋อ
ที่บ้านก็เป็นสีส้มรถก็สีส้มอะไรสีส้มแต่ไม่ชอบกลิ่นมันอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เลยมีเรื่องราวอย่างนี้
อืม อื ม จริงๆนี่เลยครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสำรับอาหารของน้องอิมกับคุณแม่นะครับผม
ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวไปดูครับยังมีอีกครับ
เอ้ย
ช่วงหน้าหนูอิมอิมจะมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรัก ความห่วงใยที่มีต่อคุณแม่ พร้อมพามาชิมเมนูมังสวิรัติเมนูสุขภาพที่เธอขอเอาใจคุณแม่สุด love เรื่องราวความรักความเอาใจใส่ของแม่ลูกคู่นี้จะน่ารักขนาดไหน ช่วงหน้าครับ ตลอดชีวิตคุณแม่ของหนูอิมอิมท่านตั้งใจที่จะทานอาหารมังสวิรัติมาโดยตลอด และวันนี้ลูกสาวคนสวยจึงขอเอาใจคุณแม่จัดสำรับอาหารเพื่อสุขภาพสุดพิเศษให้คุณแม่สำรับที่ว่านี้จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือสำรับนอกบ้านเลยนะครับของน้องอิมนะครับผม
นะคะ ใช่แล้วค่ะ
ร้านนี้ก็เป็นร้านที่เราถ่ายทำรายการอยู่ชื่อจาบาร่าอยู่สุคนธสวัสดิ์
อยู่ใกล้บ้านด้วยแล้วเขาตกแต่งสไตล์แบบอินเดียพี่
ใกล้บ้านด้วย โมร็อกโก
โมร็อกโก
วันนี้ครับผมจาบาร่าน่ารักมากรู้ว่าคุณแม่เนี่ย
อ่ะ คุณแม่มาทำให้วิเศษเลย
ส่วนใหญ่จะทาน มังสวิรัติใช่ไหมครับวันนี้ทางร้านจาบาร่าเขาจัดเตรียมนี้ไว้ให้เลยนะครับผมนี่เลยสลัดเมดิเตอร์เรเนียนนะครับไม่ธรรมดาน่าทานมากเลยนะและนี่ครับผมเป็นยำเส้นบุกใส่กับเห็ด
นี่ทำให้พิเศษให้มี ค่ะผักเยอะแยะเลย เห็ดนะ
เห็ดอรินจิ
Mushroom mushroom
ค่ะ
ใช่ครับผม
นู่นเหรอพี่นู่นนู่นนู่น
นู่นสูตรนู้นเหรอครับ
อุด้งอุด้งเปล่า
เป็นใช่ครับอูด้งคาโบนาร่า
ว้าวอันนี้ก็ดีเนี่ยเป็นรากบัวเนี่ยพี่
ใช่ครับรากบัวทอดกับสาหร่าย
โอ้โหอันนี้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ ชิมได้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 รากบัวรากบัว
ชิมนะมีนะ อร่อยคือเชฟพี่นี่ทำอร่อยหนูเลยชอบทุกเมนูเลยเวลาเขาทำให้
นะที่นี่นะครับจาบาร่านะครับผม
อ่า
นี่
ฮะ
ถามจริงๆนะ
ครับผม
เวลาเรื่องหนุ่มๆเคยมาปรึกษาคุณแม่ไหม
ปรึกษาตลอด
เหรอ
ตลอดค่ะปรึกษาคุณแม่
ค่ะ
เหรอ
ตลอดเลย
ที่ผ่านมาเคยมีแบบพาหนุ่มๆมาเจอคุณแม่
เจอทุกคนเลยพี่
ค่ะ เจอทุกคนเจอทุกคน
แล้วคุณแม่ ก็จะบอกเลยไหมว่าคนนี้
คนนี้นิสัยงี้คนนี้นิสัยนี้ระวังนะลูกอะไรเงี้ย
เหรอ
บอกต่อหน้าผู้ชายด้วย
บอกต่อหน้าผู้ชาย้ค่ะ
โอ ได้ยินกันหมดเลยจ้ะจ้ะ
คือ อย่าง ล่าสุดในอดีตเนี่ย ไปรับเราไม่ต้องบอกชื่อค่ะ
ไม่เป็นไร
<chuckles>
หนึ่งหนุ่มคนนั้นหนุ่มคนนั้น
หนุ่มคนนั้น
มารับมีที่สนามบิน
เขาก็หวัดดีแบบนี้นะคือการเจอกันครั้งแรก
จ้ะ
จะมาหลอกลูกฉันอะ
อุ้ยตายแล้ว
ทำไมอะลูกฉันไม่ดีเหรอทำไมเธอถึงต้องหลอก
เออ
บีก็อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะผู้ชายตกใจ
ไอ้นั่นอึ้งไอ้นั่นอึ้ง
ไม่มีอะไร
เหรอ
จับเลยแต่เลิก
<chuckles> แล้วก็มาถึงที่บ้านก็บอกว่าลูกอิมผู้ชายคนนี้ไม่ใช่นะเขาเหลวจริงๆนะ
ไม่ใช่ อ๋อ
อิมว่าไม่เอาอะอิมชอบ
เหรอครับ
ดื้อเป็นคนดื้อทุกคนพี่
อะอิม อิม
แล้วสุดท้ายจริงไหม
อิม จริง
จริงคือมามิบอกทุกอย่างเป๊ะหมดเลยแต่หนูเป็นคนดื้ออ่ะไม่
ทุกตอนทุกตอน
ดื้อ
เข้าใจเหมือนกัน
ก็ไม่เอาก็ต่อไปนี้ก็อย่าดื้อก็รู้แล้ว
มัน โอเคค่ะจะพยายามไม่ดื้อ
ไม่เราก็แบบเอาผมนั่งอยู่ด้วยเนี่ยนั่งคุยกับแม่ลูกคู่นี้นะ
อ่ะ
<chuckles>
ก็สนิทกันมากเนาะ
ค่ะ
มีความสุขมากๆไม่เคยด่าลูกหัวเราะกันตลอดหัวเราะกันตลอดค่ะ
มันตั้ง แต่ หนูเกิดมาแม่หนูไม่เคยตีหนูเลยอ่ะ
ไม่เคยเลยอะค่ะ
สอนด้วยความเข้าใจแล้วก็เข้าใจดีมากอ่ะ
จ้ะ ครับ
ด้วยกิริยามารยาทหนูซึ่งมันคน character กับแม่หนูเลยหนูเป็นคนกระโดดเด่นหรือเพราะว่าเขาเปิดทางหนูเขาไม่เคยกั้นหนูนะสมมติว่าหนูบอกว่ามามีเนี่ยพรุ่งนี้นะหนูอยากไปว่ายน้ำมามีว่าดีไหมอ่ะลูกลองดูสิ
จ้ะ จ้ะ อ่า
อ่ะลูกลองว่ายน้ำดูแลตัวเองนะเดี๋ยวมีไปส่งคือเขาไม่ล็อกเราไง
จ้ะ อ่าฮะ
ให้แบบ
ไม่ห้ามไม่ห้าม
กล้าที่คิดไม่ห้ามแต่ก็คอยดูแลคอยเป็นห่วงห่างๆอะไรเงี้ยแบบ
อ่า จ้า
อย่างเรื่องผู้ชายก็เหมือนกัน
อ้าวอย่างนี้อ่ะ
ก็เตือนแล้วก็ตามใจให้คิดนะลูกอะไร
จ้าจ้า ครับ
แค่คิด
เงี้ย
นะวันนี้คุณแม่เป็นห่วงอะไรอิมบ้าง
ตอนนี้ก็ห่วงทุกอย่างละลูกก็เป็นลูกสาวนี่ค่ะ
เหรอ แล้วเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าแบบอันนี้น่าห่วงที่สุดเลย
คือเรื่องความรัก
ความรักอ๋อเด็ก
อืมเพราะลูกอิมเป็นคนใจดีอะรักคนถ้ารักรักหมดหัวใจอะ
ใช่ ใช่กำลังจะบอกเลย
นั่นไงมี่ไปบอกเดี๋ยวอิมเจอคนน่ากลัวเข้ามาแล้วเนี่ยในทีวีเขารู้กันหมดแล้ว
ก็เธอก็ต้องเหลือก็ต้องฟังคุณแม่สิคะอ่ะแล้วในทางตรงข้ามล่ะเป็นห่วงอะไรคุณแม่บ้าง
อ๋อเราต้องฟัง น้องอิมนะ
จ้ะ
มันมีเก่งมากเลยไปเดินทางไปเมืองนงเมืองนอกเป็นห่วงอย่างเดียวเดินทางปลอดภัยดีกว่า
อืม จ้ะ เดินทางปลอดภัยนะครับ
เดินทางปลอดภัยเพราะไปนี่3 วันนี่7 วันนี่5 วันนี่1 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยู่เมืองไทยนิดเดียว
ไปทั่ว
ครับ
ให้เดินทางปลอดภัยอิม happy อ่ะ
อืม โอ้น่ารักกันแม่ลูกคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับ
<chuckles>
ถามอีกอย่างสิ
ค่ะ
ค่ะ
สนิทกันอย่างเงี้ยเคยบอกรักกันบ้างไหม
บอกทุกวัน
โอ้ทุกวันเลย
เหรอ
ก่อนจะ
ตื่นเช้าก็จุ๊บตื่นมาก็จุ๊บ
จุ๊บ จุ๊บ
ใช
ค่ะ
่
คือหนูกับมามีไม่เคยมีเรื่องไหนที่ปิดบังกันเลยไม่ออกไม่ออกมามี่แบบมี่
<chuckles> เรื่องจริงทุกอย่าง
ทุกอย่างว่ามี่มันมีมดมาก
ครับ <laughs> บอกหมด
เวอร์ทุกอย่างเลย
โอ้รายงานหมดเลยนะ
รายงานหมดเลยคือ
ค่ะไป
จ้ะ
เวลาอยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ยเราจะนอนกันดึกมากเลย
ครับ
ไม่คุยกันทั้งคืน
จะแลกเรื่องกันคุยกันตี 2 ตี
คุยกันเนาะ ครับ
3นู่นน่ะ
ครับ
<chuckles>
เวลาได้แสดงความรักต่อกันเนี่ยพอทำไปแล้วหนึ่งครั้งกอดกันหอมกันแม่ลูกเนี่ยนะ
ค่ะ
เนาะ
มันจะแบบหลังจากนั้น
ขาดไม่ได้เดี๋ยวจะขาดไม่
หลังจากนั้น
ค่ะ
ได้
จะรู้สึกเลยครับว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่เรื่องเขินไม่ใช่เรื่องผิดเล่ยต้องแสดงความรักต่อกันซึ่ง
น่ะ ใช
อืม
วันนี้แม่ลูกคู่นี้จะทำให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเขาทำแบบไหน
เอ้ามันไม่มาเลย
อย่างนี้ทุกวันเลยเรื่องจริงค่ะ
ทุกวันเลย happy มาก
น่ารักมากๆครับ
ค่ะ
น่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมสำหรับคนดังบอกได้เลยครับว่าเป็นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกเลย
น่ะ <chuckles>
เป็น
แต่อันดับหนึ่งของแม่บอกว่า
จ้ะ
ลูกจะต้องกราบเท้าแม่ตลอดก่อนนอนตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่เรื่องจริงค่ะ
ต้องกราบเท้าคุณแม่นะ
ค่ะ
ก่อนนอนทุกวันเลย
นี่
เจริญนะเจริญจริงๆนะ
เจริญค่ะ
บุพการีบุพการี
ค่ะ
ค่ะ
มีความสุขมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับผมในสำรับคนดังครับสวัสดีคร
<chuckles>
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ั บ
love you
หลังจากที่เราได้เห็นช่วงเวลาแห่งความสุขความอบอุ่นบนโต๊ะอาหารของแม่ลูกคู่นี้ เรื่องราวต่างๆ ที่ถูกสะท้อนผ่านสำรับอาหารเต็มไปด้วยช่วงเวลาแห่งความสุข ความอบอุ่น สะท้อนให้เห็นถึงความรัก ความห่วงใยที่ทั้งคู่มอบให้กันเสมอมาอย่างไม่มีเงื่อนไข